กับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ขอลุกขึ้นอภิปรายเป็นคนแรกของพรรคก้าวไกลในญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา แนวทางการ ตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ผมไม่ทราบมาก่อนครับว่าท่านประธานกรุณาให้เวลาผมถึงสิบนาที แล้วก็เตรียมตัวมาสำหรับการอภิปรายสั้นๆไม่ให้วนเวียนซ้ำซากจริงๆใช้เวลาแค่ สองถึงสาม นาทีก็พอ แต่ถ้าท่านประธานจะกรุณาขนาดนั้นแต่ถึงอย่างไรก็จะพยายามอภิปรายให้กระชับมากที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการกินเวลาสภาแห่งนี้ จึงขอเริ่มต้นด้วยการอภิปรายถึงสาระสำคัญกับสิ่งที่อยู่ในจิตใจของผมเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมมีอยู่ สองถึงสาม ประเด็นครับท่านประธาน ประเด็นที่หนึ่งครับ ผมอยากจะเรียนไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านท่านประธานว่าการนิรโทษกรรมไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมไทยแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวเสมอไปถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน ถ้าเราดูเอกสารประกอบการพิจารณาของทางสภาที่ได้เตรียมไว้ประเทศไทยเคยนิรโทษกรรมมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้งด้วยกัน และถ้าเกิดเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเรานิรโทษกรรมเพื่อที่จะลดความขัดแย้งในสังคมเพื่อที่จะเพิ่มเสถียรภาพให้กับการเมืองเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าได้เพื่อที่จะคืนพ่อ ให้กับลูกสาวที่ยังเล็กได้เพื่อให้คนที่อยู่ที่ต่างประเทศที่เคยมีความเห็นทางการเมืองที่ขัดแย้งกับรัฐได้กลับมาสู่มาตุภูมิประเทศของเขา ผมก็คิดว่าการนิรโทษกรรมไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวหรือมีภาพที่เป็นลบตลอดเวลา ประเด็นที่สองครับท่านประธาน ผมคิดว่า โอกาสในการรับนิรโทษกรรมไม่ ควรจะถูกผูกขาดกับคณะรัฐประหารหรือคนที่จะคิดที่จะล้มล้างการปกครองเพียงอย่างเดียว ไม่ควรที่จะผูกขาดกับคนที่ต้องการจะบ่อนเซาะคนที่จะต้องการที่จะทำลายระบบประชาธิปไตยในประเทศไทยเพียงอย่างเดียว ที่ผมพูดอย่างนี้ผมอ้างอิงจากเอกสารของสภาครับท่านประธานตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนผมเห็นว่าจะมี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นครั้งเดียวละมั้งครับที่อยู่ในสมัยของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ที่เป็นพระราชบัญญัติ นิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องในการชุมนุมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แต่นอกจากนั้นครับท่านประธาน นิรโทษกรรม ผู้กระทำการปฏิวัติ ยึดอำนาจปกครองประเทศยึดอำนาจการปกครองประเทศ ความผิดต่อความมั่นคงของราชอาณาจักรในฐานะกบฏ นี่คือ สิ่งที่เราไม่ควรที่จะอนุญาตให้การผูกขาดในการนิรโทษกรรมอยู่กับคณะรัฐประหารเพียงอย่างเดียวอันนี้เป็นประเด็นที่สองที่อยู่ในใจผม ประเด็นที่สามครับเรื่องการนิรโทษกรรมไม่ใช่แค่เรื่อง การให้พ้นผิดทางกฎหมาย การนิรโทษกรรมภาษาอังกฤษบอกว่า amnesty amnesty เป็นภาษามาจากภาษากรีกแปลว่า amnesia amnesia แปลว่า ทำให้จำทำให้ไม่ต้องจำทำให้ลืมไปผมคิดว่าประเทศไทยต้องก้าวผ่าน เรื่องแค่การพ้นผิด ทางกฎหมายเพียงเดียวเราควรที่จะคิดเรื่องนี้เป็นโอกาสในการสร้างความยุติธรรมในเชิงสมานฉันท์ เราควรที่จะมี การป้องกันให้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกทำให้เกิดความโปร่งใสซะ หรือ transparency ทำให้ เกิดการเสาะหาข้อเท็จจริงซะหรือที่เรียกว่า fact finding จนกระทั่งในที่สุดแล้ว มีการแสดงความรับผิดชอบต่อสาธารณะหรือที่เรียกว่า public apology และทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็จะทำให้ reconciliation หรือความสมานฉันท์ความปรองดองนั้นเกิดขึ้นในชาติได้จริงผมคิดว่านี่เป็นโอกาสที่สังคมไทยจะสามารถก้าว เกินกว่าแค่เรื่องการนิรโทษกรรมเพราะเป็นแค่จุดจุดหนึ่งเท่านั้นในการที่จะทำให้ความขัดแย้งทางการเมืองของประเทศไทยนั้นน้อยลงและมีเสถียรภาพมีสมาธิพอที่จะใช้พลังของพวกเราในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม หรือเรื่องของการศึกษาก็ตาม เพราะฉะนั้นครับเราต้องยอมรับกันก่อนครับว่า เราอยู่ในช่วงความขัดแย้งทางการเมืองไทยอย่างน้อยนับตั้งแต่การทำรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สร้างบาดแผล อย่างล้าวลึกในสังคมไทย ตั้งแต่สงครามสีเสื้อมาจนถึงการลุกขึ้นเรียกร้องของเยาวชนคนรุ่นใหม่ นำไปสู่สิบกว่าปีที่สูญหายครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเมืองไทยประสบพบผ่านนายกรัฐมนตรี เจ็ด คน ไม่นับรักษาการนายก สอง คน รัฐประหาร สอง ครั้ง รัฐธรรมนูญ สี่ ฉบับ ม็อบใหญ่ต้านรัฐบาล เก้า ระลอก การปะทะปราบปรามสลายม็อบ ห้า ยก คนล้มตายเลือนร้อย บาดเจ็บเลือนพัน เศรษฐกิจเสียหายหลายแสนล้านบาท เพราะฉะนั้นการนิรโทษกรรมของเราในครั้งนี้ครับเราต้องไม่คิดเฉพาะคนที่ทำรัฐประหารแต่ควรที่จะคิดที่เหยื่อ ของคนที่โดนทำรัฐประหาร เราต้องคิดถึง คนที่ ได้รับผลกระทบจากนโยบายจากรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจมาจากการทำรัฐประหาร ไม่ใช่จำเป็นที่จะต้องนิรโทษกรรมเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับผู้ที่ออกมาเรียกร้องทางการเมืองนะครับท่านประธาน ทวงคืนผืนป่าข้างหลังผมคือประธานที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกผมว่า คนที่จะต้องติดคุกเพราะนโยบายของรัฐในช่วงรัฐประหาร แปดหมื่น กว่าคดีครับผมสอบถามไปที่วิชาการของสภาบอกผมว่า สามหมื่น กว่าคดีครับ ประมง ไอ ยู ยู ครับติดอยู่ สามพัน กว่าคดีครับยังไม่รวมคนที่คดีเหมืองอีกหลายพันครับยังไม่รวมคดีสลับที่โดนรัฐฟ้องปิดปากประชาชนอีกไม่รู้เป็นจำนวนเท่าไหร่ คราวนี้ถ้าเราตั้งหลักกันได้ ว่าเวลาที่จะนิรโทษกรรมเมื่อไหร่ผมถ้าท่านประธานฟังผมพูดอยู่ท่านประธานคงนึกออกว่าอย่างน้อยย้อนหลังไปถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ใครได้รับการนิรโทษกรรมมั่งสิ่งที่ผมพูดไปท่านประธานก็คงพอที่จะเดาออก กระบวนการที่จะทำไม่ใช่แค่บอกว่าเป็นการยุติคดีทางอาญาแต่คือการเยียวยา คือการออกมารับผิดชอบ ทางสาธารณะมีการทำ public apology ไม่ให้เกิดวัฒนธรรมผิดลอยนวล ไม่ได้แค่การนิรโทษกรรมของคนที่สั่งฆ่าแต่คนที่ถูกฆ่าด้วย พูดในมุมของทนาย ที่ต่อสู้ในเรื่องนี้มาโดยตลอดพูดในแง่ของผู้ที่ต้องสูญเสียอิสรภาพอยู่ในคุก พูดในมุมของคนที่ต้องสูญเสียอิสรภาพในการอยู่ในประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของเขาและต้องลี้ภัยไปอยู่ในต่างประเทศ เท่านั้นแหละครับมันถึงจะเป็นการนิรโทษกรรมที่รอบคอบที่ ได้รับ การบรรจุไปจนถึงบรรลุไปจนถึงเป้าหมายที่ประเทศไทยต้องการณปัจจุบัน ซึ่งถ้าในการทำแบบนี้ผมคิดว่าเป็นกระดุมเม็ดแรกที่เราสามารถจะตั้งต้นได้ทั้งสามอธิปไตยของประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันที่หนึ่งทางฝ่ายบริหารนายกรัฐมนตรีสั่งตำรวจได้เลยครับชะลอคดี เราสามารถที่จะบอกว่ามีกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ในรัฐสภาการตีตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมกำลังจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในแง่ของการบริหารสามารถ มีอำนาจบริหารจัดการได้ ในฝ่ายของอัยการศาลต้องวินิจฉัยคดีด้วยความรัดกุมรอบคอบและเป็น fact base ที่ ฐานของข้อมูลและข้อเท็จจริงเท่านั้นไม่ใช่เอาอารมณ์หรือเอาอย่างอื่นมาตัดสินด้วย ในฝ่ายของรัฐสภาก็สามารถที่จะเข้าสู่สภา แล้วอภิปรายความแตกต่างของพรบนิรโทษกรรมไม่ว่าจะมาจากพรรคไหนและรวมถึงข้อคิดเห็นของพี่น้องประชาชนด้วยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญครับไม่ใช่จำเป็นว่าจะต้องให้โอกาสในการตีกรอบการนิรโทษกรรมอยู่แค่ผู้แทนราษฎรแต่ควรจะรวมไปถึงราษฎรด้วยเพราะฉะนั้นนี้สามเสาหลักของประเทศไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายตุลาการก็สามารถที่จะ สร้างบรรยากาศที่ดีสร้างบรรยากาศที่สมานฉันท์เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้หลังจากนี้ครับท่านประธาน จะมีการลงรายละเอียดของเพื่อนสสพรรคก้าวไกลในหลายๆมิติมิติที่หนึ่ง เราจะคุยเรื่องนิรโทษกรรมในมิติของอดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคต จะมีเพื่อนสมาชิกครับมาพูดในมิติของการนิรโทษกรรมเฉพาะในประเทศไทยและตัวอย่างที่สำคัญ ในต่างประเทศ และมิติที่สามครับจะมี เพื่อนสมาชิกลุกขึ้นอภิปรายในมุมมองของทนายสิทธิ์ที่ต่อสู้ เรื่องนี้มาโดยตลอดรวมถึงพูดในมุมมองของผู้ที่ถูกฟ้องร้อง ในรัฐ ให้การอภิปรายในครั้งนี้ เป็นไปอย่างรอบคอบรัดกุมและสามารถทำเนื้อในการอภิปรายนี้ไปตั้งเป็นวาระในการประชุมของกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้น